สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้ำแพรจะพาทุกคนไปทำลายน้ำน่ารักน่ารักกันอีกแล้วนะคะ มีรูปวงแหวนอยู่ที่ลายน้ำด้วย ง่ายมากตามไปเลยกันเลยค่ะ เริ่มแรกให้เราเข้าหน้าไอบิดของเราเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มชื่อไปเทอักขระ แล้วก็เพิ่มชื่อตัวอักษรลายน้ำชื่อร้านของเราเลยนะคะ แล้วก็ติ๊กถูก อ่าในคลิปของน้ำจะเป็นการเพิ่มรูปภาพเพื่อที่จะทำสีให้กับตัวอักษรนะคะ อยากได้สีไหนเลือกเอาสีนั้นเลยนะคะของน้ำจะยกตัวอย่างเป็นตัวนี้ แล้วก็เลือกการตัดออก แล้วก็น้ำจะเพิ่มการโดดเด่นให้กับ พื้นหลังนะคะ ให้กับ ลายน้ำของเราไปเทตัวยืดวัตถุ แล้วก็เขาจะได้เด่นขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ แล้วก็เราจะทำวงแหวนไปเทรูปมือด้านบน แล้วก็มาที่วงลี่นะคะ แล้วก็เลือกสีว่าเราอยากได้วงแหวนสีขาวสีอะไรเลือกเอาได้เลยตามใจเราเลยนะคะ แล้วก็วาด วาดที่ ชื่อเราเลยนะ แล้วก็ปรับย่อขยายได้ตามใจเราเลย เอาที่เราคิดว่าสวย เอาที่เราว่าเด่นนะคะ แล้วก็เรามาลบ ลบที่ ข้อความนะคะ อ่าที่เกินมาบนข้อความแล้วก็ลบให้เหมือนว่าเขาอะเส้นของเขาอยู่ด้านล่าง เนี่ยค่ะ ลบไปเรื่อยๆจนเสร็จเลย แล้วก็เราก็มาตกแต่ง ตกแต่งเพิ่มเติมมาไล่ได้เลยนะคะ เป็นกิฟเก้ร้านเราเนาะ เฉพาะร้านนะคะ เราก็ลบไปเรื่อยๆจนเม็ดเลยนะคะจนเม็ด ตัวอักษรของเราเลย เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เอาที่เราชอบแล้วก็น้ำจะเพิ่มรูปหัวใจไปนะ ถ้าเราอยู่ในเครื่องมือเลยเราก็ไปยกเลิกแล้วก็ น้ำจะวาดรูปหัวใจ เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็น ของร้านน้ำเอง น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ